เมื่อวานเนี่ยจี๊ดเลยนะจี๊ดเลยนะรู้ป่ะหมั่นไส้ดีนะเนี่ยคุยด้วย
หมั่นไส้อะไรอ่ะ เฮ้ยจอดดิมันจะลงแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ยามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเอง ที่บ้านเนี้ยเขาจะเก็บทุกๆความทรงจำนี่นี่นี่โฆษณาตัวแรกนี่นี่
คุณป้าที่ไหนนะ
คือบ้านเนี้ยโตมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ตั้งแต่มาอยู่บ้านกับพี่ป๋อไม่เคยขึ้นมาชั้นสองเลย
เคยไหมเคยไหม ป๊าบนี่
คฤหาสน์
เป็นไง
จะรู้ดีกว่าแม่ได้ยังไง กลับบ้านไป
เฮ้ย
เขารู้ไหมว่าเป็นแม่พี่ป๋อ
ทั้งเพชรบุรี
นี่
กิตติศัพท์เขาดังมากนะแม่เรื่องเจ้าชู้อะ
อะไร
แต่รู้ว่าไปชอบใครไม่รู้
เงียบ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แม่ไม่เหมือนแปดสิบห้าเลย
อาทิตย์ที่แล้วเหมือน
วันนี้ไม่ทะเลาะหัวเราะอย่างเดียววันนี้ไม่ทะเลาะหัวเราะอย่างเดียวเฮ้
วันนี้ไม่ทะเลาะหัวเราะอย่างเดียว ไม่ทะเลาะหัวเราะอย่างเดียว ใจเย็นๆนะลมๆนะแดดร้อนเนอะใจเย็นๆนะ
โอ้ยบอกตัวเองเธอ บอกตัวเองเถอะลูกบอกตัวเองเถอะป๋อสะกิดเอ๋
ใครใคร
เผื่อใช้เผื่อใช้เผื่อใช้อ่ะขออีกทีขออีกทีหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ฮะ
อย่าบังคับ
ป๋อสะกิดเอ๋ ไม่เอาหน่อยเหรอตอนนี้คนตามสี่พันแล้วนะ อี พี นี้จะพากลับไปเที่ยวบ้านนะกับเพชร คือต้องบอกจริงๆว่าเราเป็นคนเพชรบุรีแต่ว่าเราแบบ เรา
ขนเพชรขนเพชร
ขนขนเพชรเราเป็นขนเพชรนะฮะเฮ้ยแม่อยู่อะไรเงี้ยญาติพี่น้องอยู่เพชรหมดเลยแม่แก่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า
ขนเพชร อืม
อยากจะกลับไปเจอบ่อยๆนึกออกปะอยากจะใช้เวลา จะเรียกว่าช่วงที่ ช่วงที่เรายังมีด้วยกันอยู่เนี่ยไปพบไปเจอกันบ่อยๆที่โทรศัพท์คุยกับแม่เกือบทุกวันอยู่แล้ว
เออคุยทุกวันแล้วคุยแล้วก็ทะเลาะกันทุกวันชอบไปแย่ชอบไปแย่แม่
แย่แก แล้วพี่สาวทำร้านอาหารอยู่ชื่อครัวพี่ป๋อเพชรบุรีอยู่แล้ว วันนี้มาดีนะวันนี้มาดีนะ
คือ
นี่กินวิตามินบีมาใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้กินวิตามินบีเพราะว่าเมื่อวานหมั่นไส้ดีนะเนี่ยคุยด้วย
หมั่นไส้อะไรอ่ะ
เมื่อวานวันเกิดเอ๋เอ๋ก็สั่งอาหารมาใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็ไปตักอาหารที่เขาอยากกินมาแล้วเสร็จแล้วเขาก็เดินไปดูไปดูหนังหน้าทีวีเอ๋ก็เลยเดินไปถามว่าพี่ไม่กินข้าวด้วยกันเหรอจ๊ะ เขาก็บอกว่ากินทำไม บอกว่าเอ๋บอกว่า
โหไม่ได้พูดแบบนั้นเลย
เอ๋บอกพี่พูดอย่างนั้นหน้าหันกลับมาเหวี่ยงเพราะว่าอารมณ์หิวบอกให้เสร็จแล้วก็รู้ตัวพอกินไอ้วุ้นเส้นเสร็จแล้วรู้ตัวเสร็จแล้วก็ค่อยๆคลานมานั่งอยู่ตรงโต๊ะ
ไม่ได้ขนาดนั้น
กินข้าว
เอ๋ใช้คำว่าคานเลยเหรอ
ใช่คานเข่ามานั่งเลย
เราไปใส่น้ำพริกน้ำปลาใส่น้ำส้มปรุงปรุงซะให้อร่อยเลยโอ้โห
พี่โอ้โห เมื่อวานเมื่อวานเอ๋จี๊ดเลยนะจี๊ดเลยนะรู้ป่ะ
ก็พี่ไปกินกับเอมาเมื่อกลางวันนั้นเป่าเค้กไปแล้วนะมื้อเย็นก็ต้อง
เนี่ย
birthday อีกเหรอ เดี๋ยววันนี้ต้อง birthday ย้อน
เอ๋จะไม่เอ๋จะไม่เรียกพี่ว่าป๋อแล้วนะจะเรียกพี่ขวัญ
โอ้ยตกละอะไรนะ อะไรนะ
ขวัญ
ไม่ใช่ขวานผ่าซากน้องกึ๊ก คือแม่เนี่ยเขาเป็นคนไม่มาอยู่กรุงเทพผมคิดว่าหลายๆบ้านก็เป็นนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะติดถิ่นฐานติดญาติพี่น้อง โควิดเนี่ยทำให้แม่ไม่อยากเจอลูกเจอหลาน
แม่ยังใส่หน้ากากอยู่
ใส่หน้ากากอยู่
ใส่นะกะ
และแม่เนี่ยไม่สามารถเข้าพบได้ถ้าไม่นัดถ้าไม่ได้ย้อมผม
อ่า
ถ้าฉันไม่ได้เตรียมตัว
เอาแม่เขารักสวยรักงาม
เธออย่ามา เข้าพบไม่ได้นะแม้กระทั่งลูกตัวเองขออนุญาตเล่านะประวัตินิดนึงนะแม่เนี่ยคือคุณประเพณเนี่ยนะคุณประเพณก็เป็นพยาบาลเก่า
ไม่คือคำ
มือเจาะเลือดเลย
คือคำแม่อะไรป่ะแม่บอกว่าแม่เป็นพยาบาลที่แม่กลัวผี
เขาจะมีความย้อนแย้งหน่อยคุณประเพณนะเขารักสุขภาพแต่เขากินโอเลี้ยงถังหนึ่ง
อืมแล้วแล้วมีเรื่องหนึ่งนะที่พี่ป๋อกับแม่นะเหมือนกันมาก
ต้องเข้าใจนะ
เข้าห้องน้ำตลอดเวลาเห็นห้องน้ำไม่ได้
โอ้โหปวดขึ้นมาเลย
คือปวดแล้วก็ต้องเข้าเหมือนแม่เดะแล้วตอนนี้ถ่ายทอดไปถึงเผาแล้ว
ปวดเลย โอ้ยไม่มีอะไรดีเลยนะเนี่ยตั้งแต่พูดมาเนี่ย
อะไรนะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
อือหือ ยามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเอง
เอว่านะพอเอแก่ไปอ่ะเอต้องอะไรรู้ป่ะเอต้องหูหนวกเพราะเสียงนะอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งวัน
อ่ะพี่มีข้อดีไหม
ก็ใครเขาจะพูดล่ะข้อดีไม่มีคนอยากรู้หรอกข้อดีไม่มีคนอยากรู้หรอก เขาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่มีข้อดีอะไรนู่นนี่พี่ถึงอยู่มาได้ทุกวันนี้นึกออกไหมแต่ไอ้เรื่องลับๆที่คนอื่นไม่รู้ว่าอันนั้นน่ะเขาอยากรู้กว่า
นี่ อืม เขาเรียกว่าสายคอนเทนต์ งอนได้ทุกชั่วโมง
ใคร
เราไงเอาไหว้พระไหว้พระเร็ว ถึงนี่แล้วเขาย้อยเขาย้อย
เขาย้อยเหรอ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ ว้า ผมเข้าทำไมมัน เรียกว่าเต็มที่ขนาดนี้ล่ะ เรานี่มันไม่ธรรมดาเลยนะซึ่งบ้านเนี้ยมันเราโตมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะใช่ไหม
อ่าตั้งแต่ป
เออ
ปจบปสี่แล้วมาเข้าพรมา
อ๋ออยู่อยู่ตั้งแต่ป สี่ที่นี่
เด็ดขาดไหมล่ะพัดลมไม่ติดอีกต่างหากใช่ไหม
โอ้โห สวยอ่ะ ไงโอ้ตายแล้วคุณป้าที่ไหน
ไปแล้วมั้ง นี่พ่อ โอ้ยตอนนี้เป็นไงจำมั่มดีไหม จำมั่มซะจริงนะน้องเอ๋ยคือตอนนั้นพ่อพ่อไม่ค่อยสบายติดงานก็ไม่ได้บวชกันสักทีก็เลยแบบตั้งใจว่าแบบต้องบวชแล้วเพราะว่าพ่อไม่ค่อยสบายพอบวชปุ๊บดีขึ้นเลยแกกำลังใจดีแหละนึกออกไหมพอกำลังใจดีโรคภัยไข้เจ็บก็ดีขึ้น พอหลังจากอันเนี้ยใครบอกว่าการบวชแล้วได้บุญเยอะจริงหรือเปล่าจริงเลยเพราะว่าได้เล่นคมแฝกเลยเหมือนกลับมาดังอีกรอบเลยอะคือบ้านเนี้ยโตมาตั้งแต่เด็กๆเลย
นี่ จะมาได้
ตั้งแต่มาอยู่บ้านกับพี่ป๋อไม่เคยขึ้นมาชั้นสองเลยจริง
เคยไหมเคยไหม ไม่เคยเอ๋ไม่เคยมาเอ๋ไม่เคยมา
ไม่เคยเพราะว่าเอ๋จะอยู่แต่ห้องข้างหน้า นี่คือห้องของพี่เหรอ
นี่คือ นี่คือห้องของพี่
แล้วที่ติดสติกเกอร์นี่คือพี่ติดเหรอ
มันมันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว
เฮ้ย
เมื่อก่อน
อ๋อนี่ห้อง
แม่บอกเฮ้ย
ไข่ไม่ออกอ่ะ
สรุปคือเปิดไม่ได้
ห้องนี้ตั้งแต่พี่มหนึ่งถึงมหก
น่ะ
พี่อยู่ห้องนี้นั่นคือเมื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วอ่ะ
อ่า
หลังจากที่ห้องนี้ก็ตกทอดเป็นมรดกของหลานต่อเด็กน้อยลูกพี่สาวเขาก็มาอยู่ห้องนี้ซึ่งเป็น
แล้วข้างในก็ต้องเปลี่ยนแล้วสิ
ใครที่ใช่แต่ก็อยากจะให้ดูไงว่าข้างในเนี้ยมันแบบไม่เห็นเห็นข้างนอกอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
ข้างในนี่ระดับแบบเขาเรียกว่า
คฤหาสน์เหรอ
คฤหาสน์นะแกรนเลยนะระดับโรงแรมห้าดาวเลย
อ่าเห็นป่ะ
ต้องระดับเจ้าของห้องเข้าใจไหมโอ้โหพร้อมยังคือระดับพรีเมียมแม่แม่
แม่เปิดได้แล้ว
ป๊าบนี่
โอ้โห
เป็นไง
คฤหาสน์
เป็นไง
คฤหาสน์
เมื่อก่อนเนี่ยผมมาเติบโตที่ห้องนี้
อ่า
มาตั้งแต่ต้นเลย ใต้ฟูกเนี้ย ความลับนะ
อ่า
จะมีใบโพ
มีอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนจะแบบพี่เล่นของไว้พี่เคยจีบสาวอยู่คนหนึ่ง
อ่า อ่า
ขอให้แบบว่าไม่รู้ว่ามีเปล่านะ
พี่ปล่อยเขาเป็นสุขเป็นสุขเถอะ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ไม่มีแล้วเขาก็ทิ้งไปแล้ว
แม่แล้วทำไมแม่ไม่ทาสีอะ
หมดงบ
คอนเทนต์จริงๆเลย นี่ไอตัวนี้คือไอตัวนี้ นี่ไอโอ้เด็กน้อย นี่แม่ โอ้ตายนี่มีกางเกงอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้จ้ามาจ้าเมจ้าโมจ้า เอออะต้องบอกเลยว่าเหล้าขวดนี้ข้างในไม่ใช่เหล้านี้แล้วนะ กินกันไปหมดแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อะ นี่เหล้าแท้เหรอ
เรา จะรู้ดีกว่าแม่ได้ยังไง กลับบ้านไปกลับบ้านไป
เฮ้ยเฮ้ยมุกเดียวกับพี่ป๋อเลย
เปลืองฟิล์ม
มึงกลับบ้านไปไปไอ้ลูกไปมึงนั่งเรือกลับบ้านไปเลยไป
แต่ถ้าเกิดมาแบบมีจุดที่มัน
เออกลับกลับกลับห้องไปได้แล้ว นี่สมัยดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินแน่นอน
อ๋อเหรอฮะ
จำได้คือที่บ้านเนี้ยเขาจะเก็บทุกๆความทรงจำเพราะว่าเราเป็นเหมือนฮีโร่ของบ้านเนี้ยนึกออกไหมเอออยู่ๆได้อยู่ๆเป็นคนเพชรบุรีแล้วได้มีโอกาสมาเป็นดาราเฉยเลย
อ่า
ญาติโยมอะไรก็ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับวงการแสดงอะไรเงี้ย
เออแล้วรูปนี้พี่
จ้ะ
อันเนี้ยตอนสมัยเรียนมรังสิต คือน้าน้ากับแม่เนี่ยจะเป็นคนเก็บทุกรูปของเราเอาไว้จะอยู่ทุกมุมบ้านเลย
เขาเสียดายไง
เนี่ย นี่ไงนี่ไง
ดาวหลงฟ้า
อ๋อ
เก็บแผ่นดินนี่ละครเรื่องแรกนี่ดาวหลงฟ้านี่เป็นละครที่
เฮ้ยยังเก็บอยู่
โอ้
ละครที่ดัง
ยทรงผมทรงนี้ประทับใจมากประทับใจจอร์จมากดู
เฮ้ย หน้าสไปซ์หน้าสไปซ์
แป้งแป้ง
หน้าสไปซ์คอโค้งว่ะ
ลองพื้นผิดเบอร์เหรออันนี้ทันสมัย
เดี๋ยวนะรูปนี้ดีกว่า
ไหน
เฮ้ย แต่นี่
โอ้
วันนี้ใครแต่งหน้าให้กูเนี่ย
พี่มา
โหพี่หมอโหดูรองพื้นสิสมัยก่อนมันอาจจะไม่โอ้โห
ทำไมแต่งหน้าสาวขนาดนั้น นี่นี่นี่โฆษณาตัวแรกนี่นี่เครื่องเครื่องโกนหนวดใช่ไหมแม่นี่เป็นโฆษณาตัวแรกที่เข้าแนวในวงการบันเทิงเลย
พี่ อ่า
คือ เครื่องโกนหนวดฟิลิปแต่นี่ตอนเป็นรูปตอนสมัยเรียนมัธยม
แม่ไปแถวเนี้ยเขารู้ไหมว่าเป็นแม่พี่ป๋อ
รู
เฮ้ย้ คุยไปเลย
ทั้งเพชรบุรี
เป็นไงไปตลาดไปตลาดเล่าให้ฟังหน่อย
พี่ป๋อไม่มามั่งเหรออะไรเงี้ย
อื ม
เราเป็นครอบครัวธรรมดาที่ไม่ได้ไม่ได้ ไกลจากวงการบันเทิงมากอะและการที่มีลูกหลานแบบไปอยู่ในวงการบันเทิงเป็นดารงดาราเป็นพระเอกเนี่ยตอนนั้นน่ะมันก็
อ่าอ่า
สร้างความฮือฮาในครอบครัวนะอ๋อเหรอ
สมัยที่น้าน้อยอยู่อ่ะ คนเขาจะทักน้าน้อยมาก
อ่า
น้าน้อยคือคนที่เลี้ยงเลี้ยงเรา
ว่าเป็นแม่
อ่
มา
เป็นแม่
า
แล้วน้าน้อยก็จะแอคในตลาดแกก็จะเดินไปแอคบอสโอ้ยเลี้ยงมาเลี้ยงมา
เลี้ยงมา
มันก็เป็น
เขามีแววไหมอะคะแม่ตอนเด็กเขาแบบเขามีแวว
เออ เด็กๆคิดว่าเขาจะเป็นอะไร
ดูแม่ดูแม่มองหน้า
ไม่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 เล็กๆน่ารักเนาะ
แต่พอโตมา
ก็ดีไปไหน
พูดไปเลยแม่พูดไปเลยตอนแรกแม่จะให้บอกเป็นทหารแม่จำได้ไหม
โทษ ให้เป็นทหารให้เป็นตำรวจอะไรเงี้ยชอบ
อ๋อ
ขอโทษครับ พ่อเนี่ยพาไป โรงเรียนเขาเรียกอะไรนะโรงเรียนสอนที่จะเข้าเตรียมทหารพ่อขับรถพาเราไปแล้วก็เอาเพื่อนเพื่อนลูกไป
อ่า
สรุปเพื่อนเพื่อนลูกได้เรียนหมด พี่ไม่ได้เรียนอยู่คนเดียว
ให้เป็นข้าราชการนะเนาะ
เพราะตาบอดสี
อ่าเป็น
ตาบอดสี
บอสีอะไร
เขียวแดง
จริงปะเนี่ย
ทุก
จริง
แล้วพี่ขับรถได้ไงวะ
วันนี้เขายังถามอยู่เลยเขาไม่ได้ขับไงเขายังถามอยู่เลยเอ๋อันนี้สีเขียวหรือสีอะไร
ไม่สังเกตหรอกพี่ไม่ขับรถ
ไม่ขับรถ
ตาบอดสี
กะแล้วเจียว สีแดง
แต่เขาจะรู้ไงว่าถ้าเขาเห็นเป็นสีแดงมันจะคือสีเขียว
แต่ชอบสิ่งที่แม่พูดอยู่อย่างคือแม่จะพูดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันกำหนดไว้แล้ว
ใช่
อืม
ใช่
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แม่ไม่อยากให้เป็นดาราตอนนั้นนะบอกเลยเลยจำได้ไหมที่สอบเป็นสจ๊วตอะไปรอบสุดท้ายแล้วแควนตัสอะ
มีสองสองสายการบินไม่ใช่เหรอ
สองสายการบินสองสายการบินก็เลยเลือกระหว่างว่าจะเป็นสจ๊วตดีหรือจะเดินตามเอสุภชัยเข้าช่องเจ็ดดี
อืม
อืม
เออตอนนั้นเราก็เริ่มไม่มั่นใจเอสุภชัยแล้ว มันก็กระป๊อกกระแป๊กไงตอนนั้นมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากไงพี่เอไม่ได้เชื่อมืออะพูดตรงคือตอนนั้นเรื่องระหว่างวิศวะ สจ๊วต สองสายการบินหรือจะเป็นดารา
อืม
แม่นี่ไม่อยากให้เป็นดาราเลยตอนนั้น
แม่ก็คิดว่าพอเรามีอายุแล้วเดี๋ยวมันหมดงาน
อืมอืม
อืม
แล้วเราจะทำทำอะไรอ่ะ
อืมอืม
อืม
อืม
แจกเหรอคะแม่ต้องมีลายเซ็นเขาเนี่ยเอาไว้แจกหรือว่ายังไง
ไหนไหนไหนเขาดูหน่อย
เออใช่
ไม่สมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ครับคนน่ะจะเขียนจดหมายมาหาเราที่บ้าน
อื ม
อ๋
อืมอืมอืม
เมื่อเมื่อก่อนนะเราก็ต้องตอบบางทีเราตอบไม่ไหวเราก็จะใช้วิธีส่งรูปกลับไปเลยว่า
อ
โอ้โหดูรูป
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอะไรเพราะว่ามันเยอะมากเลยมันมัน
นี่รูปดาวหลงฟ้าใช่ไหม
เป็นหมื่นหมื่นฉบับเลยนะ
โอ้ยมีบางทีใส่เป็นพัสดุมา เอ่อเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเป็นปึก
อืม
ใช่แล้วมันมันมันเป็นกระสอบเลยที่ต้องแล้วต้องไปเอาจำได้ว่าต้องไปเอาที่ช่องเจ็ดด้วยแต่ส่วนใหญ่เขาจะมาขอรูปพร้อมลายเซ็น
อืมอืม อืม
แม่ว่า
อยู่แล้ว
อืม
แม่ว่าหน้าตาดีนะ
เอ้ย
สาวเยอะไหมคะแม่ตอนนี้
มีไหม
หันหน้ากลับมามีไหม
มี
พูดไปเลย
แม่ไม่รู้
มีต้องมีอยู่แล้วมันต้องมี
แม่ไม่รู้ตอนนี้ก็ไปเป็นดาราเนี่ยคงจะมี
อ่า
อืม
อะไรนะ
เปิด
แต่พอมีเอ
อะไรนะ
เป็นไง
เขาเป็น หัวหน้าครอบครัวที่ดีนะ
เมื่อก่อนมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเจ้าชู้นะนะเจ้าชู้มีมี
มีเหรอ
โอ้โห
มี
ที่ได้กระแปะ
แม่ ไม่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 คือก่อน
อ่ะพูดถึงก่อนก็แล้วไปอ่ะ
ก่อน
ก่อนเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนเลย
กิตติศัพท์เขาดังมากนะแม่เรื่องเจ้าชู้อ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นแหม
จริงเงียบด้วย
อะไร
แต่รู้ว่าไปชอบใครไม่รู้
เงียบ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหม ดึงเบรกมือก่อน เว้ย
ไม่ใช่
เออยุ่งบุคคลที่สามเขา
ก็ก็อยากถามแม่ทำไมอ่ะ
เออเออ อืมแม่กูติดเครื่องแล้วคุยกันถึงเย็นเนี่ยวันเนี้ย
ต้องไปไหนกันละ
ต้องไปไหนกันแล้วแต่ดีใจอยู่อย่างที่แม่ไม่เคยแบบไม่เคยมีเรื่องอะไรที่จะทำให้ลูกหลานแบบ ไม่สบายใจเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพแม่ก็ไม่เคยดื้อไม่อะไรออกกำลังกายต้องบอกเลยว่าแม่เจ๋งพอจะมีสัก สามหมื่นไหม
แม่ก็จะเอาที่พอนะ ที่พูดเมื่อกี้ก็จะเอาอะ
<laughs> อันนี้ เราอีกแล้ว
แต่แม่ไม่เหมือนแปดสิบห้าเลยเชื่อไหมไม่เหมือน
เหรอ ก็ถ้าไปดูสักอาทิตย์ที่แล้วเหมือน เพราะว่ายังไม่ได้โกกผม
นี่
อืม
แม่เนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามมากไม่เจอใครถ้าตัวเองไม่สวยอ่ะใช่ไหมแต่มีคำถามเดียวขอถามหน่อยผมทรงเนี้ยไว้มากี่ปีแล้วเนี่ยน่าจะห้าสิบปีได้ไหม
ก็ประมาณนั้น
ไม่คิดจะมัดจุกมัดอะไรมั้งเหรอมัดจุกข้างบน
ไม่แต่แม่เปลี่ยนไปนะเพราะว่าเมื่อก่อนแม่จะผมประมาณนี้
ผัดผัด
อาๆ
จะยาวกว่ายาวแล้วก็ยิ่งยิ่งนานๆแม่ก็หดหดหดสั้น
ๆ เออ เดี๋ยวต่อไปก็จะ
แต่ก็สบายป่ะคะ
สบาย
พ่อมาบ้างไหม
อยากให้มา แต่ไม่มา
ตั้งแต่ว่าไปก็ไม่มาเลย พ่อเขาบอกไปแล้วเว้ยสบาย
กูสบายแล้ว
กูสบายกูไป
เพราะตอนที่พ่อเจ็บนะ แม่ก็นอนอยู่ตรงเนี้ย
เออ
แล้วพ่อเขาก็ตอนเตียง เตียงพยาบาลอยู่ตรงเนี้ย สี่ ปีไม่เคยได้ห่างเลย อืม ก่อนที่พ่อเขาจะตายอะ เขาก็ เขาก็ไม่ได้บอกตรงนั้นนะ แต่ก่อนคุยกัน พ่อบอกว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไป เพน เพนไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเพนทำให้เขาอย่างดีอะ
คือเห็นความเป็นแม่จากการทุ่มเทให้พ่อก็คือตอนที่ช่วงที่พ่อเนี่ย ติดเตียงอะนะ แล้วป่วยเนี่ย คือคนป่วยเนี่ย ไม่เหนื่อย เท่ากับคนเฝ้านะ
ใช่เพราะแม่ต้องไปเฝ้าที่สว่างคณิวาสอ่ะ
คนเฝ้าเนี่ยเหนื่อยมากนะเพราะว่าตัวชีวิตของตัวเองทั้งหมดจะต้องถูกทิ้งไปเลย
แปด ปี
ทั้งอาบน้ำเช็ดตัวหาข้าวหาปลาให้กินคนที่ติดเตียงอารมณ์เสียหงุดหงิด
อืม แต่พ่อไม่หงุดหงิดนะ
ก็แต่ก็มีบ้างใช่ไหม
ไม่มีเลย
อ่ะขอบคุณมาก
แต่เราเองก็ มีบางครั้ง
มีไหม
มี มีอยู่คราวหนึ่งที่ก่อนที่พ่อเขาจะเสีย สอง
อืม
สองวันเนี่ย พ่อเขาก็เสมหะออก ไอเสมหะออกกระดาษอะ เขาก็บอกว่า เพน พี่ขอความกรุณาหน่อยเถอะ ก็ขอความกรุณานะ ขอกระดาษให้พี่หน่อย เราก็ไม่รำคาญ เหนื่อยอะ พอรุ่งอีกวันไปโรงพยาบาลพ่อก็เสีย ก็ยังติด ติดใจเราทุกวันนี้แม่ไม่น่าพูดเลย เราเต็มที่แล้วอะ
ไม่ไม่ต้องติดใจแล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้
ติดใจ
ยังติดใจอยู่เหรอ
อืม
ไม่มีอะไรที่แม่ไม่ได้ทำให้พ่อแล้วไม่สมบูรณ์แบบเลยมันสมบูรณ์แบบทุก
อืม
ทุกอย่างเลย
ก่อนที่พ่อจะเสีย ใครไม่เชื่อนะ จงเชื่อเลย เขาก็จะคุย อุ๊ย คุยเก่ง พอกลางคืนเขาก็จะบอกแม่ว่า เขาฝันเห็นมีผู้ชายร่างใหญ่ ๆ นะ มายืนปลายเท้าเขาแล้ว นุ่งโจงกระเบนนะ สีแดง สีแดงแล้วมีเขา
มีเข่าด้วยเหรอ
ตอน อืม แต่ตอนนั้นน่ะ แม่จะเป็นคนกลัวพวกนี้ แต่ตอนนั้นแม่ไม่ได้นึกเลยนะ น้าแต๋วก็ชวนพี่อองออกไปข้างนอก ก็บอกไปเตรียมชุดดำได้แล้ว พี่โรจน์ไปแน่ พอรุ่งอีกวันแกก็ไปเลยอะ
อืม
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 จริง ๆ นะ อืม
คิดว่าเป็นแต่ในละคร
จริง
เอาแล้วที่เอ๋เป็นคนแบบร้ายๆแวบๆแวบๆก็แสดงเรื่องจริงใช่ไหม
อืม จะไม่อยู่ข้างแม่เนี่ย
เดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยว
ไม่อยู่ใกล้แม่
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วสักทีไง
อืมแต่เห็นเนี่ย
<chuckles>
แม่คือซูเปอร์ฮีโร่ของของลูกเลยเพราะว่าลูกอะรู้สึกว่าแม่จากคนที่ไม่เก่งเลยแล้วแม่สู้จนแบบแม่ทำได้ทุกอย่างอะเราก็เลยได้เห็นความความทุ่มเทของแม่นะ
เขาก็ดีกับเราอะ พอเขาเจ็บเราก็ต้องดูเขาอย่างดีอะ
ยังคิดถึงเขาอยู่ไหม
<clears throat> คิดถึง
ทุกวันไหม
ก็คิดถึงอะ
พูดไหมมีพูดไหมพี่โรจน์ว่าไงมีไหม
เออ ก็พูดบ่อย
เหรอ
บอกเออ พูดว่า บางทีเราเหงา ๆ เราก็จะพูดว่า "ไม่น่าทิ้งไปเลย" อะไรอย่างเงี้ย
เออเออคืออันเนี้ยมันเหมือนคู่ชีวิตจริงๆอะนะพอไม่อยู่แล้วก็เหมือนกับเราก็ต้องอยู่คนเดียวละแต่แม่ก็เก่งอีก
อืม
แม่ไม่ได้ดูพ่ออย่างเดียวนะแม่ดูคุณยาย
อา ใช่
ดูนะ
อืม
จริงๆยังเคยพูดเลยแม่ตายไปนะแม่ขึ้นสวรรค์แน่นอนนี่คุยกันอย่างนี้เลยนะบ้านเราอ่ะคือเพราะว่าเราอยู่กันนะเราอยู่กับความเป็นความตายมามากมาย
อืม อืมอืม
แม่เนี่ยดูแลน้องสาวใช่ไหม
อืม
แม่ดูแลน้องสาวนะตุ่มเนี่ยก็เป็นมะเร็งเนี่ยจนเสียชีวิต
อืม อืม
เสร็จแล้วแม่ก็ดูแลตาคือพ่อของแม่เนี่ยจนเสียชีวิตแม่ก็ดูแล
อืม แม่
ยาย
ยาย
อืม แต่อยู่คนละบ้านนะ
ยายอายุเท่าไหร่นะ
อยู่ตรงนี้
ยายอายุเท่าไหร่นะ
ร้อยสาม ปี
ยายร้อยสามปีแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรแล้วแม่ก็ต้องดูแลแต่พี่น้องของแม่ก็ช่วยดูด้วยแล้วแม่ก็มาดูพ่อต่อสี่แล้วนะแม่มาดูพ่อจนพ่อเสียแล้วก็มันมีดูน้าอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
แต่น้าเขาไปไวเนาะ
น้าเนี่ยเป็นเอาน้าคือคนที่เลี้ยงพี่มาตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม อืม
น้าคือแม่ทำงานน้าเป็นคนเลี้ยง
อืม
เลี้ยงเลี้ยงจนน้าเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ไปเสียชีวิตตอนเป็นโควิด
อืม
นี่แม่ดูมาห้าคน
อืม
เรียกว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในเลเวลที่ดูแลตัวเองไม่ได้เลย
อืม
สุดยอดแม่คือคนสุดยอดแล้วจริงๆในมุมบอกนะเราอาจจะไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรแต่เราแม่ไม่เคยทอดทิ้งใครเลย
อืม
เราไม่เคยร่ำรวย แต่เราก็มีพอกิน
เออ
เออ พอกินพออยู่ของเราอะเนาะ ไม่เดือดร้อน
โอนเงินให้แม่อีก
นี่บอกโอน โอนเงินให้แม่หน่อยสิ อืม
อืมอืมอย่างนี้เนี่ยอืมอืมไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย
<chuckles> ได้เลย แม่ไม่เอาหรอกของแม่มี
อืมไม่ไม่อืม นี่
นี่
รู้สึกว่าเอ๊ะปีนี้มันไม่ได้นะเราอยู่ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยก็คิดถึงแหละเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรติดมามั่งอะ ไม่มีอะไรติดมามั่งอะ
<laughs> เรานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> เออก็ปีใหม่นี้เนี่ยก็บอกว่าคือแม่แม่เป็นคนเก่งแล้วบอกว่านะแม่อยากให้แม่สุขภาพอะไรล่ะขำอะไรล่ะ
ขำเมื่อกี้
ขำเมื่อกี้โอ้เมื่อกี้ปล่อยมุกปล่อยมุกแล้วใช้ได้อะไรเงี้ยเหรอมุกมันฮาดีใช่ไหมแม่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วนะแล้วป๋อก็พยายามจะโทรหาแม่ทุกวันเราจะใช้ช่วงเวลาที่ที่เรายังมีกันอยู่เนี่ยให้ทำให้ดีที่สุด นะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วขอให้แม่ไปบ้านที่กรุงเทพด้วย
จ้ะ อืมไม่ค่อยได้ไป
คือถ้าแม่แม่เบื่อที่นี่แล้วให้ไปอยู่กับเราได้นะคะ
อืม ขอบใจนะลูก
ค่ะ
อืม
ขอให้คุณพ่อวัดมหาธาตุก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ให้คุณพ่อทุก ๆ พระองค์ จงปกปักรักษาป๋อเอ๋และครอบครัวของเอ๋นะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขลูก
ค่ะ ค่ะ
รวย อย่าได้เจ็บ นะ เดินทางปลอดภัยลูก
อืม
สาธุ
เดือนเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่เอาเดือนเท่าไหร่ดี
อืม
เดินทางปลอดภัยแม่บอกให้กลับบ้านได้แล้ว
จ้ะ
อืมมอบให้แม่
อา ขอบใจลูกจ้ะอยู่เย็นเป็นสุขนะลูก
ขอบพระคุณครับแม่สวัสดีนะครับ
ได้งานดี ๆ ทั้ง สอง คนน่ะ
ค่ะ
คิดถึงนะเนี่ย
อืม